คณะทำงานกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พลตรีนพรัตน์แป้นแก้ว นำโดยอภิชาติคำดี ประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สิปกรลิ่วตระกูล ประธานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ภูมิภาค ดอกเตอร์ชเยส ขจรบุญถาวร ประธานภาคเหนือ นายสุรชน สุนสธรรม ประธานศูนย์ภาคเหนือตอนบน และนายสมชัยกมลเทพเทวิน ประธานภาคเหนือตอนล่าง พร้อมคณะได้เดินทางมายังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำสิ่งของและอุปกรณ์การแพทย์ที่จำเป็นมามอบให้กับจังหวัดเชียงใหม่ ภายใต้โครงการ ร่วมใจสู้โควิด สิบเก้า สำหรับนำไปใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับมอบ เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุม โรงแรมกินเลตรีสอร์ทเชียงใหม่ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ดำเนินการถ่ายทำรายการเสวนา พื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ มีประโยชน์อย่างไร และจะสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อการศึกษาในจังหวัดเชียงใหม่ได้อย่างไร โดยมีผู้ร่วมเสวนาประกอบด้วย ดอกเตอร์ยุพินบัวคอม ศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ นายโกศลปราคำ ประธานคณะอนุกรรมการบริหารจัดการเชิงพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ นายสินอาจลำพูนวงศ์ ประธานคณะอนุกรรมการวิชาการวิจัยและประเมินผล นายสมพงษ์พรหมจันทร์ ประธานคณะอนุกรรมการยุทธศาสตร์และแผน และมีนางสาวชนิสาชมศิลป์ ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้ดำเนินรายการ ซึ่งจะได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรม การศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ ในช่องทางต่างๆ อันจะเป็นการสร้างความรู้ ความเข้าใจ และสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่